สวัสดีครับเอ็มครับ มาฝึกกันต่อครับคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงการก้าวข้ามความกลัวครับ ก็คือตายเป็นตายครับแต่จริงๆแล้วมันไม่ตายครับคืออย่างเงี้ยครับพอหลายๆเพื่อนๆหลายๆคนมาฝึกหรือแม้แต่ผมช่วงแรกก็ตามนะครับ เวลาเราจับลมไปอานาปานสตินะครับหรือเรา คำบริกรรมโอเคเวลาเราฝึกสมถะครับเวลาเราฝึกสมถะแล้วมันเจอ สภาวะลมหายเจอสภาวะลมหายสิ่งที่ทุกคนจะเจอหรือมันจะผุดขึ้นมาจากข้างในของทุกคนเลยคือความกลัวตายครับความกลัวตายเพราะว่าพอสติมัน จับ การหายใจของร่างกายไม่ได้ละร่างกายมันหายใจด้วยลมที่เบามาก เป็นโหมดประหยัดแบตอย่างแท้จริง แล้วทุกคนนะครับจะตกใจว่าร่างกายมันไม่หายใจสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือความกลัวตายครับกลัวตายทุกคนกลัวตายครับผมก็กลัวตายกันหมดครับแต่ ผมลองทดลองมาแล้วครับ ไม่ว่าจะเต็มใจไม่ใช่จงใจนะครับจงใจกั้นหายใจ พยายามกั้นหายใจให้ได้นานที่สุดก็ตามสุดท้ายแล้วร่างกายมันก็จะ พยายามที่จะ หายใจนะครับพยายามที่จะดิ้นรนมีชีวิตรอด พยายามที่จะ หายใจต่อไปมันจะไม่ยอมตายครับ มันจะไม่ยอมตายคือการ กั้นหายใจแล้วฆ่าตัวตายเนี่ยมันยากมากครับ มันจะยากมันยากจริงๆแต่โหผมพยายามเท่าไหร่ ก็มันก็ทำไม่ได้ครับ ฉะนั้นพอเราเข้าถึงกลับมาเรื่องของเรานะครับพอเราเข้าถึงโหมด ลมหายโหมดประหยัดแบตแล้วเนี่ยครับร่างกายจริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วนะร่างกายมันหายใจของมันเองอยู่ครับ หายใจอยู่ของมันเองอยู่แต่เราอะ ไม่เคยเข้าสู่ไม่เคยสังเกตสภาวะนี้ ไม่เคยสังเกตสภาวะนี้เพราะอะไรครับจริงๆแล้วเรา อะ เจอสภาวะนี้กันมาทุกคนแล้วทุกคนที่ดูคลิปนี้ครับผมบอกได้เลยว่าร้อยทั้งร้อย พันทั้งพันหมื่นทั้งหมื่นแสนทั้งแสนครับเจอสภาวะนี้กันมาอยู่แล้วครับคือการก้าวข้ามความสนใจลม เชื่อดิว่าทุกคนใช้ชีวิตโดยไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าร่างกายหายใจอยู่ ถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยพอเรามาฝึกสมาธิเสร็จปุ๊บเนี่ยพอเรามาฝึกสมาธิเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเฮ้ย สติเรา มันอยู่กับตัวเองใช่ไหมมันไม่สนใจภาพนู่นไม่ สนใจสิ่งรอบกายสติมันอยู่กับตัวเอง มันจะสังเกตร่างกายตัวเองครับถ้าร่างกายตัวเองไม่หายใจมันก็จะกลัวพอมันกลัวเสร็จปุ๊บเฮ้ยเราไม่เคยเจอสภาวะนี้เราไม่เคยอยู่ดีร่างกายไม่หายใจเราไม่เคยมันไม่มีข้อมูลตรงนั้นครับ มันก็เลยเกิดความกลัว พอมันกลัวเสร็จบางคนครับ บางคนฝึกสมาธิไปเจอสภาวะนี้ปั๊บโอ๊ยร่างกายไม่หายใจกลัวเลิกฝึกเลยจบเสียดายอันนั้นปล่อยเข้าไปครับ ทีนี้ คนที่ตั้งใจฝึกจริงๆครับ ดูคลิปนี้แล้วไม่จำเป็นต้องกลัวครับเหมือนกับคลิปที่หัวของวันที่8นะครับ ก็คือลมหาย อันนั้นนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเจาะลงลึกอีกนิดนึงครับ ลงลึกเข้าไปอีก ทุกคนเจออยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนทำงานทุกคนแปรงฟันทุกคนทำธุระส่วนตัวทุกคนใช้ชีวิตนะครับใน1วัน24ชั่วโมงครับ ทุกคนไม่ได้สนใจหรอกครับว่าร่างกายหายใจหรือไม่หายใจอยู่ทุกคนสนใจครับว่าตื่นมาอ๋อ ทำงานอีกแล้ว วันนี้จะโดนหัวหน้าด่าหรือเปล่าอย่างงู้นนี้เปล่าวันนี้จะไปโรงเรียนวันนี้จะไปเที่ยวไหนดีวันนี้จะไปนู่นวันนี้จะกินอะไรดีวันนู่นนี้มันสนใจแต่สิ่งเหล่านั้นครับมันไม่ได้สนใจหรอกครับว่าร่างกายหายใจหรือเปล่า เพราะทุกคนน่ะสนใจแต่อย่างอื่นจนไม่ได้สนใจร่างกายว่าร่างกายอ่ะเขาหายใจของเขาเองอยู่แล้วครับ ยกเว้นเป็นหวัดขึ้นมาเนี่ยมันก็ซืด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 ขี้มูก บ้าง เสมหะบ้างมีคัดจมูกบ้างมันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ ก็ อย่างที่ง่ายที่สุดอย่างง่ายที่สุดที่ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับเวลาทุกท่านนะครับดูคลิป <laughs> ดูซีรีส์ดูหนังดูการ์ตูนดูอนิเมะดูอะไรก็ช่างครับ เวลาเราดูอย่างเงี้ย ตาเราก็มองภาพหูเราก็ฟังเสียงถามว่า เราสนใจ ลมหายใจหรือสนใจร่างกายที่หายใจอยู่หรือไม่หายใจอยู่ไหมครับเราไม่ได้สนใจเลยครับ เราไม่ได้สนใจเลยเวลากินข้าวเราใช้ชีวิตประจำวันเราไม่ได้สนใจ ร่างกายว่าร่างกายหายใจของมันอยู่ตามธรรมชาติ เองเลย เป็นแบบนี้ครับฉะนั้นเหมือนกันครับสิ่งที่เราควรจะสนใจคือ ต่อจากคลิป ก่อนๆนะครับคือการย้ายฐานสติครับการย้ายฐานสติ พอเราฝึกสมถะมาจนถึง ช่วงลมหายละช่วงร่างกายเข้าสู่โหมดสมาธิ ผมใช้คำว่าโหมดสมาธิดีกว่าโหมดสมาธิเนี่ย ปุ๊บเนี่ยมันจะบริโภค ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะบริโภคลมเนี่ยน้อยลงพอมันร่างกายเข้าสู่โหมดสมาธิเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนครับย้ายฐานสติ ย้ายฐานสติครับไม่ต้องไปสนใจครับว่าร่างกายเนี่ยจะ หายใจหรือไม่หายใจหรืออะไรหรือมันจะขาดอากาศหายใจตายหรือไม่ตายครับ ฟันธงเลยครับไม่ตาย ยังไงก็ไม่ตายครับคนไม่ต้องไปสนใจครับว่า เฮ้ยร่างกายหายใจหรือเปล่าลมเข้าลมออกหรือเปล่าไม่ต้องไปสนใจครับ ใช้สติครับ ดึงจิต ดึงไอ้ความกลัวนะครับจิตพอมันกลัวต้องไปจับตรงนั้น ใช้สติครับ ดึงจิต ให้ไปอยู่ที่อารมณ์ครับ ไปอยู่ที่อื่น เนี่ยย้ายฐานสติอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับบนหัวบนศีรษะกลางกระหม่อมบ้างกลางหน้าอกบ้าง ตรงไหนก็ได้ครับที่ไม่ใช่จุดที่มัน สนใจก็คือจุดลม จุดจมูก จุดที่มันกลัวตาย ให้เรามองข้ามไปเลยครับ ให้เอาชนะใจตัวเองให้ได้ครับ ตายเป็นตายครับ ตายเป็นตายช่างมัน แต่ยังไงก็ไม่ตายครับ มีเรือขับผ่านนะครับ เสียงดังนิดนึง ก็นั่นแหละครับ ตายเป็นตาย ฝึกนะครับ ฝึกอันเนี้ยทุกท่านจะก้าวข้ามผ่านมันได้ยากมาก เมื่อสติทุกท่านครับ มันไปเสพติดความกลัวพอมันกลัวเสร็จปุ๊บมันไม่กล้าปล่อย เหมือนคนแบบ แมงสาบมันไต่ขึ้นขาแล้วมันก็จับไว้เงี้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย แล้วทุกคนก็บอกเอ้าจับดิปล่อยดิปล่อยไม่กล้ามันยุกยิกมันเอ้ยมันไม่กล้าปล่อยมันเป็นเหมือนกันครับ มันกลัว มันกลัวครับฉะนั้นจิตของเราครับมันจะไปยึดกับความกลัวตรงเนี้ยกลัว ไม่หายใจ กลัวตาย เราสติครับ ฝึกสติครับให้มีกำลังมากกว่าจิตนะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ฝึกสติให้มีกำลังมากกว่าจิตแล้วเอาจิตออกมาจากความกลัวนั้นครับ ชนะใจตัวเองให้ได้ครับ แล้วก็ย้ายฐานสติไป ตามที่บอก ตามที่ผมแนะนำนะครับย้ายตามที่ผมแนะนำแล้วก็ control ครับให้จิตมันอยู่ตรงนั้น หรือถ้าเราสามารถย้ายฐานสติไปที่ จิตได้เลย หรืออารมณ์ได้เลย อารมณ์จิตอารมณ์ใจได้เลย เราย้ายไปเลยครับ ย้ายแล้วเกาะอยู่ตรงนั้นให้แน่นครับ อย่าเอาสติไปสนใจ ลมไปสนใจกาย ไปสนใจการไม่หายใจครับ มันจะกลัวขึ้นมาแล้วเราจะล้มครับ สมาธิเราจะล้มระเนระนาดไปหมด มันก็จะ ไปต่อไม่ได้นะครับ ตรงนี้อยากให้ทุกท่านนะครับ เพื่อนๆนะครับ ฝึกกันให้หนัก ฝึกกันเยอะๆ ฝึกกันทุกวัน เบิ้ลเข้าไป เพิ่มรอบ เพิ่มชั่วโมงบินเข้าไป ให้เยอะนะครับ ฝึกทำสติตั้งมั่น สติ แยกแยะ วิเคราะห์แยกแยะสติระลึก ฝึกย้ายฐานสติ ฝึกใช้สติ ฝึกความรู้สึกของจิต ฝึก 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 ฝึกไปจน มันสามารถ ก้าวข้ามผ่านความกลัวจุดนี้ไปได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าพอก้าวข้ามผ่านไปแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอีก step หนึ่งก็จะเป็น คลิปต่อๆไปที่ผมจะมาทำนะครับ ยังไงก็คลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆ ฝากช่อง YuraVerse ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ยังไง มีติชม มีอะไรก็คอมเมนต์นะครับ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวอ้าวโดนเหมียวมากวนแล้วครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ